สวัสดีครับวันนี้จะมาพาทำ automation สำหรับระบบ LINE Chatbot จองวันที่และเวลา จะดีและสะดวกกว่าไหมถ้าเราจองคิวได้ผ่านแชทแบบง่ายๆเลย วันนี้จะมาพาทำ automation ด้วย make dot com อันดับแรกที่เราจะสร้างให้พิมพ์หา LINE เลือกที่เมนู Watch Event จากนั้นทำการเพิ่ม LINE OA ของเราเข้าไปด้วย Access Token เพื่อให้ระบบนี้รู้ว่าเราจะตอบและใช้งานด้วย LINE บัญชีทางการไหน เมื่อเลือกแล้วระบบก็จะลิงก์ให้เราทันที อย่าลืมเอา U R L ที่ได้นี้ไปกรอกใน Webhook ของ LINE นะเพื่อเชื่อมต่อกัน สร้างโมเดลอีกอันด้วย LINE แล้วเลือกที่ Reply Message เลือก Connect บัญชี LINE ที่เราต่อเมื่อสักครู่เพื่อให้ LINE บอลลูนนี้ทำการตอบกลับ เราจะเขียนข้อความง่ายๆ เอาไว้ก่อนเพื่อให้มันไม่ว่างเปล่า จะได้บันทึกเพื่อไปทำงานขั้นตอนต่อไปได้ กดบันทึกได้เลยเพื่อไปส่วนถัดไป เราจะทำการสร้างโมดูลต่อไปเป็น Google Sheet แล้วเลือกที่ Astro เพราะเราจะเพิ่มข้อมูลเข้าไปยัง Sheet เลือกเชื่อมต่อบัญชี Google Sheet ของเราและเลือกชีตที่เราต้องการบันทึกแล้วตั้งค่าได้เลย เราจะทำการตั้งค่าดังนี้สามารถกดหยุดคลิปแล้วเลือกรายการตามเราได้เลย เมื่อทำการกดบันทึกระบบก็จะบันทึกว่ารับอีเวนต์จากไหนบันทึกไปยังชีตอะไร และตอบกลับไปหาใคร ไปลองทดสอบการส่งข้อความแล้วจองกัน แค่เราส่งข้อความว่าจองวันที่เวลาง่ายๆ แค่นี้ก็จองแล้ว ส่วนหลังบ้าน Google Sheet ไฟล์ Excel ที่เราทำไว้ก็ได้ประมาณนี้ จะเพิ่มเงื่อนไขถ้าหากเจอข้อความเริ่มต้นว่าจองถึงจะค่อยทำงานฟีเจอร์ต่อไปก็ทำได้ง่าย ๆ แบบนี้ นี่เป็นเพียงตัวอย่างไอเดียเล็ก ๆ ที่เราทำจาก make dot com ถ้าอยากได้ไฟล์ชีตและ JSON สำหรับไปลองทำตามติดต่อมาได้เลยครับ